แล้วถ้าคนไทย ที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะพี่แพตตี้ต้องขอวีซ่าอเมริกาที่ประเทศตัวเอง หรือว่าที่ประเทศที่อยู่ณตอนนั้นคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีนะคะหลาย ๆ คนนะคะที่สอบถามเข้ามา ว่าทำงานอยู่ประเทศจีน เป็นนักเรียนอยู่ออสเตรเลียทำงานที่ฟิลิปปินส์จะขอวีซ่าที่ประเทศนั้นเลยได้ไหม เพราะว่าไม่อยากที่จะบินกลับมาขอที่ประเทศไทย จริง ๆ แล้วทำได้ค่ะ แต่ต้องดูคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ คุณถือวีซ่าอะไรในประเทศของเขา ถ้าคุณถือวีซ่าไม่ถูกต้อง คุณจะไปขอวีซ่าอเมริกาในประเทศนั้นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี work permit หรือทำงานถูกต้องแล้วก็มี resident card หรือมีเอกสารรับรองว่าเราเนี่ยเข้ามาพำนับอยู่ในประเทศนั้น แล้วต้องการจะเข้าไปเที่ยวอเมริกา เราสามารถที่จะทำการจองในประเทศที่อยู่ได้ แต่ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าการตัดสินเนี่ยจะมองกันคนละแบบ เขาก็จะมองว่าเราคือคนไทยที่อยู่ในประเทศนั้น แล้วก็มองภาระความผูกพันทั้งสองแบบ คือมองว่าทำงานในประเทศนั้นเนี่ยถูกต้องไหม ระยะยาวไหม จะกลับมาทำงานไหม กับ สอง แล้วความผูกพันต่อเนื่องที่มีต่อประเทศไทยล่ะ มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าจากสถิตินะคะ จากสถิตินะ อันนี้ต้องย้ำเลยนะ จากสถิตินะ คนที่อยู่เป็นคนไทยในประเทศเหล่านั้นแล้วทำงานถูกต้องนะคะ ต้องกรอกวีซ่าให้ดีๆ เพราะถ้ากรอกไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดว่า เดี๋ยวอีกแค่ปีหนึ่งเราหมดสัญญาจ้างแล้ว เราก็ไม่มีภาระผูกพันแล้ว ซึ่งตรงนี้หลายคนนะคะจะเป็นกังวลมากๆเลย ดังนั้นคำแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือ ถ้าเรามั่นใจในคุณสมบัติว่าเราถือ work permit ระยะยาว แล้วมั่นใจว่าตอนที่เราไปขอวีซ่าในประเทศนั้น ของสถานกงสุลอเมริกันประจำประเทศนั้นน่ะเขามองว่าเราอ่ะจะกลับมาอันนี้ให้ขอค่ะ
สาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับวีซ่าทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ยุโรป ทั้งวีซ่า